วันพืชมงคล สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดคำทำนายเสี่ยงทาย พระโคกินเหล้ากินหญ้า น้ำท่าธัญญาผลาหารดี พร้อมเลขเด็ดค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง คลิปนี้บัวบูชามีคำทำนายเสี่ยงทายพระโค ในวันพืชมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมเลขเด็ดที่เกี่ยวข้องกับวันพืชมงคลมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ ก่อนจะไปรับฟังคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ท่านผู้ฟังคะ วันพืชมงคล สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดวันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ในวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ งานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ หรือวันไทยวาน ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง เป็นพระราชพิธีสองพิธีรวมกันคือ พระราชพิธีพืชมงคล อันเป็นพิธีสงฆ์อย่างหนึ่ง ซึ่งจะประกอบพระราชพิธีวันแรกในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ อันเป็นพิธีพราหมณ์ค่ะ โดยในปีนี้กรมปศุสัตว์ได้ทำการคัดเลือกพระโค เพื่อใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญจำนวนสองคู่คือ พระโคพอและพระโคเพียง เป็นพระโคแรกนาขวัญ พระโคเพิ่มและพระโคพูน เป็นพระโคสำรอง การตั้งสัตยาธิษฐานหยิบผ้านุ่งแต่งกาย หรือการเสี่ยงทายผ้านุ่ง ผ้าถุงแต่งกายคือผ้านุ่งซึ่งเป็นผ้าลาย มีด้วยกันสามผืนคือ สี่คืบ ห้าคืบ และหกคืบ วางเรียงบนโต๊ะมีผ้าคลุม เพื่อให้พญาแรกนาตั้งสัตยาธิษฐานหยิบ หากหยิบได้ผ้าผืนใด ให้นุ่งผ้าผืนนั้นทับผ้านุ่งผืนเดิมอีกชั้นหนึ่ง เพื่อเตรียมออกแรกนา โดยผ้านุ่งนี้ถ้าหยิบได้ผืนใด ก็จะมีคำทำนายไปตามนั้นค่ะ พระยาแรกนายเสี่ยงผ้านุ่งหยิบได้ผ้าห้าคืบ พยากรณ์ว่า น้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ ผลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี การเสี่ยงทายของกิน พระโคจะได้รับการป้อนพระกยาหารและเครื่องดื่มเจ็ดชนิดคือ หนึ่ง เมล็ดข้าวเปลือก สอง ถั่วเขียว สาม ข้าวโพด สี่ หญ้า ห้า เมล็ดงา หก น้ำ เจ็ด เหล้า โดยปีนี้พระโคกินหญ้าและกินเหล้า การกินหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหารผลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ ส่วนการกินเหล้าพยากรณ์ว่า การคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง คำทำนายโดยรวม กินหญ้ากินเหล้า น้ำท่าบริบูรณ์ เศรษฐกิจรุ่งเรือง การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นนั่นเองค่ะ และนอกจากคำทำนายแล้ว สิ่งที่มาคู่กันคือเลขมงคลในวันพืชมงคล โดยทะเบียนรถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และพระบรมราชินีนาถ เสด็จเข้าร่วมพิธี ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คอหวยแห่เก่งเลขเด็ด สองเลขที่มีโอกาสเข้ารางวัลงวดนี้ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เพราะเชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาจประทานโชคให้แก่พสกนิกรชาวไทย ซึ่งรถพระที่นั่งในหลวงและพระราชินี ทรงเสด็จเดินทางโดยรถยนต์ทะเบียน รอเรือ ยอยักษ์ ลอลิง หนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาข้อมูล กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อองค์ความรู้และขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ให้กับเยาวชนและกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากคำพูดใดผิดพลาดหรือทำให้ท่านใดไม่สบายใจ บัวบูชาก็ขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดเข้ามาติดตามและรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีและสวัสดีค่ะ